มาให้ผม test หนึ่งสองสามโอเคผมมาแล้วสวัสดีทุกท่านอยู่กับตอนจับโปเกมอนนอกบ้านซึ่งอยู่กับผมริมมาอีกเช่นเคย ซึ่งผมดองคลิปนะครับนะนี่คือคลิปที่สองที่ผมคิดว่าจะทำแต่ว่าดันมาทำก่อนคลิปอื่นใครเลย ซึ่งยังเหลืออีกสามคลิปนะครับที่ผมจะทำนะครับ ซึ่งเราไปดูกันเลยดีกว่ากับโปเกมอนนอกบ้านไปกัน การจับโปเกมอนเนี่ยก็ต้องออกนอกบ้านอยู่แล้ว ดังนั้นเราจะมานั่งรถจับโปเกมอนกันดีกว่า ซึ่งจับโปเกมอนที่ว่าเราไปจับที่โรงเรียนเนาะอ่า ซึ่งเราก็มาจับแล้วถึงที่โรงเรียน ซึ่งเราก็จับไอตัวบางอย่าง ซึ่งเป็นตัวสายฟ้า ซึ่งก็ได้น้องมันมาที่เรียบร้อยที่สองเป็นตัวเหมือนโกเลมตัวอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันเท่มากร่างวิทยาการ ซึ่ง <laughs> ดวงดีแถมเกิดบ่อยนะครับแหมนี่ก็คือตอนพักกลางวันครับ ซึ่งผมอัดคลิปตอนเช้าเฉยครับ ตอนพักกลางวันผมก็มาซื้อพวกของกิน ซึ่งผมมาซื้อซาลาเปาครับ มันคือของประจำตัวประจำกาย ซึ่งหยิบไปเลยครับไม่ต้องกลัวร้อนหรอกก็กดไลค์ให้หน้ากล้องมาหนึ่งที นี่ก็กินครับ อร่อยใช้ได้ เยี่ยมไหมจับโปเกมอนตัวเดิมอ้าวเฮ้ยมันคือบอลค้างอ้าวหายแล้วดีนะโปเกมอนไม่ออกโอเคจับได้พอดีอากาศร้อนมาหน่อยเครื่องโทรศัพท์มันค้างมาจับฉลามกันต่อซึ่งเป็นฉลามของแก๊งร็อกเก็ตน่าสงสารดีนะ <laughs> แต่เราก็จับมันมาได้อย่างง่ายดายแล้วเราก็เดินไปเรียนต่อนะครับ ซึ่งอันนี้ก็วันแรก ซึ่งถามสาวทักนะครับไปไหนก็บอกไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วไปอยู่โรงเรียน ไปเที่ยวที่ว่าคือเราก็มาเดินพวกอะไรวะหมุนเสาดูคงดูของจับโปเกมอนซึ่งเจอตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนหน้าคนนะครับ คือไม่น่ารักกันซะเลยนะครับเพิ่งอันนี้เป็นเสาแรกที่ผมหมุนนะครับเพิ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอชิปนั่นมันคืออะไร มาจับแมลงต่อนะครับแล้วก็โอ้เดินไปเรื่อยๆมาหมุนเสานี้ต่อเจอโกเลมวัวนะครับ ซึ่งก็จับมันมาได้นะครับหมุนเสาสเป้หรือว่าหมุนไปแล้ว อืมไม่หมุนดูทรงเรามาจับโกเลมต่อนะครับ ซึ่งง่ายเหมือนเดิม เราก็เดินนะครับอืมเดินไปที่เดิม เจอตัวสายฟ้าสองตัวครับจับไม่ได้ครับจับเหล่านี้อ่าจับกินครับอ่าตอนนี้ก็ใช้ผลไม้มั่วครับ ซึ่งไม่ค่อยได้อ่านข้อความครับเลยไม่รู้ว่ามันช่วยได้ หลังๆผมรู้แล้วครับว่ามันช่วยอะไรได้ มาจับสาหร่ายทะเลครับ ก็โอเคติดเรียบร้อย จับสายฟ้าต่อครับ ติดเรียบร้อยครับ มาจับไอตัวกับดักมักไดเกียร์ซึ่งเกิดแมงโคตรบ่อยนี่ก็กลับไปที่ห้องเรียนครับ ซึ่งผมมานั่งกับเพื่อนแล้วก็ถามว่าถ้าใครขาขยับแสดงว่าคนนั้นคนหล่อ แสดงว่าเป็นคนหล่อ ตามนั้นเลยครับแค่เป็นการเล่นเฉยๆแหละ <laughs> เออแล้วก็ลุกเนาะอ่าเราก็ไปเรียนต่อครับไปกันต่อ ก็เดินมาครับพื้นแดงไปหน่อยครับโทษที นี่ก็กลับบ้านนะครับแหมข้ามาตอนกลับบ้านทีเดียวแม่ รีบกลับบ้านด่วนๆครับกลับบ้านไปก็ต้องทำการบ้านอีกพอดีครูสั่งงานไว้ ภาพบงบงเบอร์เบอร์มาหน้าคนไม่ต้องเบอร์คนใส่แมสกันเยอะตายบางคนก็ไม่ใส่ช่างมัน เดินครับเดินกลับบ้านเจอป้ายครับมองป้ายหน่อยปิดกล้องได้โอ้นี่ก็ถึงบ้านแล้วมาจับ กันบ้านทำตั้งนานเสร็จแล้ว ซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงฝนตกพอดีเป๊ะนะครับซึ่ง บรรยากาศดีจัดแต่ผมใส่หูฟังนะเลยไม่ได้ยินเสียงฝนเพิ่งมาได้ยินตอนเอาหูฟังออกแหละ นะครับเก็บของนะ รกมากนะ นะเอ้ยใครว่าโหชมพูจะเนี่ยฝนตกเนี่ยอ๋อ ดีจอดมา อย่าลืมปิดไฟระหว่างนอนนี่ไม่ได้ปิดไฟลุงโฮเนี่ยฮะ นอนได้ วันที่สองตื่นมาโอ้โหพื้นชุ่มฉ่ำเนี่ยอันนี้ผมทำต่อจริงอ่ะเออนี่ก็กรงแมวครับใส่รองเท้าก่อนนะ นะครับก่อนไปโรงเรียนก็แวะทักทายน้องเหมียวประจำบ้านของเรานะครับอืม น่าขยมว่ะ ยีแมว แมว นี่ ถึงโรงเรียนนะครับซึ่งผมก็นั่งเหม่อลอยมาก เหม่อลอยตั้งนานนะครับอืมก็ก้มหน้าต่อจับโปเกมอนนะครับตัวลูกรักเลยตัวนี้ โคตรเจ๋ง หมุนบอลนานมาก แม่นยำไงได้ไหม ได้ไหม ได้ดูทรงอืม นั่นแหละแหม หามาต่อเนื่องจับคอยโคตรแม่นฟุกจาด ตัวลูกล็อกลูกลูกล็อกเลยลูกรัก ลูกรักนะครับน่าจับได้เว้ย แล้วก็มาสากรนะครับมาซื้อขนมประจำชาติประจำกายของริมวะคุงนะครับ ซาลาเปานะผมกินแค่สองอย่างคือ ข้าวปั้นกับซาลาเปาแต่วันนี้ข้าวปั้นไม่ขายก็เลยกินซาลาเปาแทน ซึ่งมันอร่อยมากนะครับใช้มือจับเถอะนะไม่ร้อนหรอก นะ เราไปจ่ายเงินกันดีกว่า นะโหราคาแค่สิบห้าบาทเองนะต่อหนึ่งก้อนซึ่ง มันอร่อยมาก ไส้ที่ผมสั่งมาคือไส้ครีมแล้วมั้งแล้วก็มาจับโปเกมอนมักไดเกียวต่อ อือหือป้างก็ให้ มาหมุนเสานะครับอืมใครจะมาไม่ต้องมานะวันนี้ <laughs> จับตัวลูกรักต่อนะครับอือหือติดแน่นอน เป็นไงครับโอ้โห ติดโป้งโอเคไปกันต่อ จับน้องกระชานะครับแหม่ น้องน่ารักนะครับวิวัฒนาการร่างต่อไปได้หรือเปล่าวะ ไม่รู้สิมาจับแมวบินนะครับซึ่งน้องบินได้ยังไงไม่รู้ จับปุ๊บได้ครับโอเคไปกันต่อจับเนี่ยครับโอ้ ออนแบ็กเมื่อครับอืมตอนนี้มันเท่ครับร่างวิวัฒนาการต่อไปซึ่ง ผมก็อยากได้ครับเจอโดยบังเอิญ โป้งเข้าไป ต่อไปนะครับ จับตัวอะไรวะอ่าเดี๋ยวจับตัวอะไรแปลว่านะลืมนะ จะดูนะปกมันสิ อ่า จับตัวอ๋อไอตัวผีจับไมอิกะนะครับอืม ได้บอได้บอ ป้าง อ่า เนี่ยไมอิกะ มาจับนกสามัญประจำชาติบ้านคนไทยนะครับโอ้โห แหม จับโป้งโป้งเออแค่นั้นแหละตัวต่อไปนะครับเป็นตัวเต่างอยนะครับซึ่งเต่างอยมันมีปล่องควันอยู่ข้างหลังนะครับโคตรเท่ระเบิดเลย ตัวต่อไปครับอืมตัวอะไรอ๋อไม่มีตัวอันนี้กลับบ้าน กลับบ้านครับแหม ในเซ็นเซอร์หน้าไว้ก่อนนะครับอืม กลับบ้านครับกลับบ้านไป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 นอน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  ข้ามสะพานครับซ้ำ สะพานบ้านใครไม่มีสะพานลงก็คือไม่ต้องลงบ้าน นี่ก็ถึงบ้านนะครับแล้วก็ปิดไฟนะครับเมื่อวานไม่ได้ปิดไฟนอนไม่อย่างนั้นนะ นอนตื่นมาวันที่สามจับออนแบ็กเหมือนเดิมนะครับซึ่ง จับได้เช่นเคยนะครับอ่า easy อ่า ตัวต่อไปนะครับอืม จูจูปุอ่า อันนี้ของยิมลีดเดอร์อะไรนะออกแนวเชฟแฮนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง มา ตัวตั๊กแตนยงยงอืม แหม อ่ะเดี๋ยวก่อนพักเบรกกันก่อนซึ่งวันนี้เป็นวันที่ผมจับโปเกมอนน้อยที่สุดดังนั้นนะผมจะมาเล่าแล้วกันว่าทำไมผมถึงจับโปเกมอนน้อยและวันนั้น มันมีอะไรสำคัญนะครับแต่ เดี๋ยวเราจะเริ่มคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับคือระหว่างที่ผมจับโปเกมอนเนี่ยเขาก็บอกว่าระหว่างตอนพักเที่ยงเนี่ยให้รีบขึ้นมาบนหอประชุมเพื่อมาซ้อมวันไหว้ครูซึ่งมันมีไอ้พวกเด็กที่ มันนั่งข้างหลังผมและแม่งดึงเสื้อกูเป็นโรคเฮ้ส้นไตใส่ไม่อยู่นิ่งๆดิงไป โคตรหงุดหงิดเลยเป็นอะไร โอ้ยไม่กระดึงรองเท้าจังเลยเครียดว่ะโอ้ไปดีกว่าไม่เล่าแม่นะไปรับจับโปเกมอน พอระบายเสร็จแล้วก็มาจับโปเกมอนหนูกันต่อนะครับ ลืมเรื่องเมื่อกี้ไปเถอะนะ นะครับผมพูดจาดีครับไม่เคยพูดคำหยาบจริงๆนะครับอันนี้ก็วันที่ เท่าไหร่วะ สี่ป่ะ สี่เออใช่ไอตัวเนี่ยจับโคตรยากเลยดูมันนะอ้าวไป โอเคครับ จับไอตัวนั้นเสร็จแล้วก็มาจับหนอนแค่เครียดเพราะว่า โคตรกังวลเลยว่าไอตัวนั้นจะหลุดหรือเปล่าว่าเป็นร่างสามนะอืมเป็นตัวที่โหดซึ่งผมก็ซื้อซาลาเปามาโซอย่างอร่อยพร้อมกับจับไอ้พวกแมลงที่มันอยู่ในห้องน้ำผมแม่งโคตรเยอะแถมหน้าตาเหมือนกันด้วย เมื่อกี้ก็เกิดอาการค้างกับมอนเตอร์บอลนะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นวันที่ห้าหรือเปล่า หรือเปล่าวะ เออ วันที่ห้าแหละใช่ใช่นี่วันที่ห้านะ อันนั้นวันที่สี่ก็ผมไม่ได้อัดคลิปตอนผมเข้านอนเนาะซึ่งผมก็ต้องเดาว่าวันนี้วันอะไรแต่นะผมก็จำได้ว่าวันนั้นวันอะไรจับตัวไปบ้างซึ่ง ผมทรมานมากเวลาจะจับโปเกมอนซึ่ง ตัวโปเกมอนสุดท้ายนะครับซึ่งผมนึกว่าเป็นตัวในตำนานนะครับโอ้โหตกใจซึ่งเป็นนกนะครับซึ่งมันก็เท่ครับเราปิดฉากได้ได้ดีนะครับซึ่ง เราก็จะ เนี่ยครับ ตกใจหมดว่าตัวในตำนาน เอาครับอ่านี่ก็คือ ทั้งหมดของผมนะครับซึ่งนี่ก็คือเตียงผมนะครับสลบสลายยามนิทรานะครับ ตื่นมาพร้อมดูกับพื้นบ้านที่โคตรเหมือนห้องครัวนะครับเปิดมาก็ลุกออกจาก ที่จำศีลนะครับซึ่งผมเรียกว่าจำศีลผมไม่เรียกที่นอนหรอก เปิดมาดูบรรยากาศข้างนอกนะครับโอ้สดใสไร้เดียงสา ไปครับจบซีรีส์ได้